หอยนางรมพี่น้องจ๋ามากินมื้อนั้นเฮ็ดยำรวมอู้คือว่าแซ่บมื้อนั้นกินนะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลยจัดอีกพี่น้องจ๋าผักเกษตรงามๆพี่น้องจ๋ากินกับ หอยนางรมพี่น้อง แดดขึ้นมาซองแผดว่ะ แดดซองยามันพี่น้องจ๋ามาจ้ะ มาลองเบิ่งดูพี่น้องจ๋า หอยตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย จั่งซี้เห็นบ่ พี่น้องจ๋าสุดยอดอีหลีเด้นี่แพทว่านี่ บักพริกเผานี่ที่ขาดบ่ได้เลยล่ะไป ตัวใส่ บ้าโถคือสิบ่เผ็ดแท้ กระเทียมเจียวใส่ เอ้ยมันก็สุดยอดเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะจ้ะ นี่จ้ะ กระเฉดใส่ ตักน้ำจิ้มราด เอ้ย มาจ้ะพี่น้องเอ้ย เข้ากันอีหลีว่ะ พอดีเต็มช้อน น้ำจิ้มราดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กระเทียมเจียว พี่น้อง กินมื้อนั้นคือว่าแซ่บ ตัวบักใหญ่ พี่น้อง สดๆร้อนๆจั่งซี้ล่ะ โอ้ย ใส่ลงไปน้ำจิ้มราดลงไป สุดยอดเด้แพทว่านี่ เข้ากันดีพี่น้อง หอยน่ะสดแฮง บอกตรงๆ เจียวหอมแดง ลงไป ต้นหอมใส่ ส่ำนี้ก็ได้แล้ว กระเฉดงามแฮง เอาบักถั่วมานำ ใส่สองตัวเลยเนาะพี่น้อง น้ำจิ้มราด สุดยอด พั่ว เต็มปากเต็มคำ บักคัก ตัวใหญ่แฮงเนาะ น้ำจิ้มราดลงไปเร็วๆ พี่น้อง เข้ากันแฮง ขอเอามือ บ่ได้ใจวะ พริกเผาราดลงไป พี่น้องมันเป็นอันแบบว่า แซ่บ ตัวใหญ่คัก แซ่บคัก โตพี่น้องจ๋า แซ่บคักเด้อพี่น้องจ๋า หอยนางรมมื้อนี้ โตใหญ่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง กินบ่เบิดซ้ำ เหลือสองสามโต มื้อนั้นซื้อมาส่ำนี่แหละ แต่ว่ากินเบิดมื้อนั้นยำไงพี่น้องจ๋า เอาละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พัดก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า